น่ารักจนใจละลายค่ะ แฟนๆ เนี่ยเนรมิตสีผมให้กับลิซ่า Blackpink เหมือนกับตัวการ์ตูนตัวนี้เลยค่ะสำหรับน้องลิซ่านะคะ เธอผู้มีบุคลิกแล้วก็มนุษยสัมพันธ์ค่ะที่ดีกับทุกคน แถมก็ยังชื่นชอบดูซีรีส์นะคะ เกาหลีค่ะ รวมไปถึงการ์ตูนอนิเมะของญี่ปุ่นอีกด้วย โดยเธอค่ะ เพิ่งจะให้สัมภาษณ์ไปเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ลิซ่าค่ะเปิดเผยว่าเธอได้ดูอนิเมะซีรีส์ Spy X Family ในช่วงเวลาว่างของเธอค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ลิซ่ากล่าวว่าฉันมักจะเล่นกับแมวของฉันนะคะ แต่ในวันนี้เนี่ยฉันก็ดูการ์ตูนอนิเมะนะคะ Spy X Family อยู่ในรายการของฉันที่เฝ้าดูด้วย แล้วก็สาวผมสีชมพูอันยาฟอร์เจอร์นะคะ ตัวการ์ตูนตัวนี้เนี่ยเธอน่ารักมาก ประสบการณ์การดูอนิเมะเรื่องนี้ของฉันเนี่ยช่วยเยียวยาได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ก็หลังจากที่มีการเปิดเผยของลิซ่าออกไปค่ะ ก็มีแฟนคลับท่านหนึ่งค่ะ ได้ edit นะคะให้ลิซ่าค่ะ มีผมสีชมพูแบบนี้นะคะ แถมมีการใส่เครื่องประดับผมที่มันเป็นสัญลักษณ์ของอัญญาลงไปด้วยอะค่ะ แล้วก็โพสต์รูปนี้นะคะ ลงใน Twitter ของเขาค่ะ ซึ่งล่าสุดตอนนี้ค่ะ มันก็กลายเป็นกระแสไวรัลนะคะ ไปทั่วโลกเลยค่ะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ อาเต้าลิสอะกับอัญญานี่ก็ดูคล้ายกันอีกด้วยนะคะ คุณผู้ชม ไม่รู้ว่าลิซ่าเนี่ยได้เห็นแล้วหรือยังนะคะ ถ้าเธอได้เห็นแล้วเนี่ยคงจะต้องถูกใจไม่น้อยเลยค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆนะคะ วันนี้ก็เห็นสาวๆ Blackpink ค่ะ มีการมาโปรโมทคอนเสิร์ต PUBG นะคะ ที่จะเริ่มฉายในวันพรุ่งนี้แล้วนะ รอบแรกก็คือเวลาไทยนะคะ ก็คือตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสองค่ะ ก็เดี๋ยวมารอดูพวกเธอนะในเวอร์ชั่นที่เป็น Blackpink The Virtual แบบนี้นะคะ กับคอนเสิร์ตครั้งแรกค่ะ ในเกม PUBG ของพวกเธอกันค่ะอ่ะแอดก็เอาภาพน่ารักน่ารักนะคะของน้องลิซ่ามาฝากด้วยเลยละกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า